สวัสดีท่านผู้ที่เข้ามารับชมกันทุกคนด้วยนะครับ สมัยนี้เนี่ยเวลาเราจะขับรถนะครับ ต้องคอยระมัดระวังนะครับ เพราะว่าอะไรรู้ไหมครับ เพราะว่าเดี๋ยวนี้คนขับรถนิสัยไม่ดีมีเยอะมากนะครับ บางคันก็ลดราคาแพงครับ ไม่แถมไฟเลี้ยวเยอะมากๆในสังคมตอนนี้นะ มาเดี๋ยวเรามาดูกันครับ ตรงนี้ก็เกือบเหมือนกันนะ เกือบจะมีเหตุเหมือนกัน เพราะการขับรถแบบนี้ครับท่านผู้ชม ตอนนี้ของผมเนี่ยเปิดไฟเลี้ยวเรียบร้อยนะครับ เพื่อที่จะเลี้ยวออกทางด้านซ้ายมือ คราวนี้มาเสร็จปั๊บผมเลี้ยวพ้นแล้วนะครับ ดูคันนี้ครับ ดูไฟเลี้ยวก็ไม่เปิด แล้วก็จะมาปาดหน้าผมแบบนี้ โอ้โหทำไปได้ แต่ตรงนี้ครับยังไม่เท่าไหร่ เมื่อสักครู่ทุกคนเห็นรถเก๋งคันสีดำที่จอดอยู่ตรงไหล่ทางไหมครับ มาถ้าเกิดไม่เห็นเดี๋ยวผมจะทำให้ดูครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับเหตุของเคสนั้น เคสของผมถือว่าโชคดีนะครับ ที่ไม่เกิดอะไรขึ้นมานะครับ แต่เคสนั้นเขาเกิดไปแล้วครับ อย่างที่ผมบอกไปครับ คือของผมเนี่ยโอเคมันพ้นแล้วก็ถือว่านั่นไป คือจริงๆเนี่ยผมตั้งใจจะมาลงแค่ตรงรถตู้นั่นนะที่ว่ามันปาดหน้ามาแบบนี้นะครับ แต่มาเจอกับพี่ที่อยู่ริมทางนี้ครับ คือตอนมาดูกล้องเนี่ยคือเพิ่งไม่เห็นนะครับว่าเอ้า รถข้างนี้เขาก็เกิดเหตุขึ้นไปแล้ว ก็คือเห็นรอยยุบนะไหมครับ แล้วก็พี่เสื้อขาวที่ยืนกุมขมับอยู่นะครับ ก็อาจจะเป็นเหตุที่ไม่ตั้งใจนะครับ แต่ว่าอุบัติเหตุเนี่ยมันเกิดขึ้นได้เสมอนะครับ ทุกคน เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเวลาใครเปิดไฟเลี้ยวนะครับ ที่อยู่ข้างหน้าแล้วเนี่ย ก็ปล่อยให้เขาเลี้ยวเข้ามานะครับ อย่าเร่งเครื่องเพื่อที่จะแซงให้แซงเขาไปก่อน แล้วค่อยให้เขาเลี้ยวตามหลังเรา อันนี้บอกเลยว่าอย่าทำนะครับท่านผู้ชม มันอันตรายนะฮะ บางคนเนี่ยเขาเปิดไฟเลี้ยวให้สัญญาณล่วงหน้าแล้วนะครับ แต่ว่าผมเนี่ยเจอบ่อยเลยนะครับ ก็คือเปิดไฟเลี้ยวแล้วนะครับ ทิ้งระยะปลอดภัยพอสมควรแล้ว ปลอดภัยมากด้วยประมาณ3คันช่วงรถนะครับ ผมเปิดไฟเลี้ยวปุ๊บ ผมสังเกตเลยว่ารถคันหลัง อยู่ดีๆก็เครื่องแรงขึ้นมาซะงั้น เร่งเครื่องมาเต็มที่เพื่อที่จะแซงให้พ้นผมไปก่อน แล้วให้ผมเลี้ยว นิสัยอย่างนี้บอกเลยนะครับว่าอย่าทำนะครับ มันอันตรายครับท่านผู้ชม ถ้ายังไงก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับ กับคลิปแบบนี้นะครับ ก็ฝากไว้เป็นอุทาหรณ์นะครับ เดินทางปลอดภัยขับขี่ปลอดภัยใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ แล้วก็ในการขับขี่ด้วยนะครับ ขอให้มีสตินะครับ เพราะว่าชีวิตไม่ใช่เรื่องเล่นๆครับ มาครับ เรามาดูอีกเคสหนึ่งนะครับ อันนี้คือเป็นรถที่บ้านเหมือนกันนะครับ แต่ว่าอยู่คนละคันนะ อันนี้คือรถของกล้องหน้าของแฟนผมนะครับ คราวนี้นี่คือเขากำลังจะไปทำงาน ในวันเดียวกันเลยนะ คือวันที่ 4 วันนี้เลยนะครับ อันนี้คือช่วง 7:15 น.นะครับ มาเดี๋ยวทุกคนมาดูกันครับ จังหวะตรงนี้นะครับ เป็นถนน2เลนนะครับ เป็นถนน2เลน ซึ่งช่วงเช้าเนี่ยการจราจรค่อนข้างที่จะหนาแน่นนะ แล้วทีนี้เดี๋ยวทุกคนจะได้เห็นครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะ ตรงนี้นะครับเป็นเส้นทางที่จะเข้าไปที่นิคมนะครับปิ่นทอง3นะครับ ตรงนี้จะเป็นเส้นด้านในนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเราดูกันไปเรื่อยๆนะครับใกล้แล้วใกล้ถึงแล้ว ตอนนี้ขับมาดีๆนะครับไม่มีอะไร เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งนะครับ นี่หลังรถตู้สีขาวนี่ครับปั๊บทุกคนเห็นรถคันนี้ไหมครับนี่ครับ เขาพยายามที่จะแซงมอเตอร์ไซค์ขึ้นมานะครับแล้วตอนนี้เนี่ยล้อของเขาเนี่ยกินเลนเข้ามาในเลนของทาง ซ้ายมือนะครับเลนซ้ายเนี่ยคือล้อเนี่ยกินมาแล้วข้างหนึ่ง ปกตินะครับก็คือให้ขี่เนี่ยเลนใครเลนมันเนี่ยก็คือตามกันไปนะครับแต่นี่คือเกินไปแล้วนะหนึ่งข้างนะครับแล้วเขากำลังจะแซงมอเตอร์ไซค์ครับท่านผู้ชม ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยตรงนี้มันแซงกันยากนะครับ ที่แซงกันยากนะครับเพราะว่าเป็นเลนที่ รถเนี่ยก็คืออีกข้างหนึ่งก็คือเป็นมอเตอร์ไซค์ใช่ไหมและอีกข้างหนึ่งเนี่ยก็คือรถเก๋งเนี่ย ถ้าถามว่าตามมาเฉยๆได้ไหมตามมาเฉยๆก็ได้นะครับมันไม่ได้เร่งรีบอะไรขนาดนั้นนะ และทีนี้ เมื่อตัวเองนะครับพยายามจะแซงมอเตอร์ไซค์ล้อก็เลยเกินไปอีกข้างหนึ่ง แล้วซึ่งจังหวะนี้นะครับรถเราก็กำลังจะถึงจุดนั้นเหมือนกันนะครับ แล้วทีนี้พอมาถึงตรงนี้แล้วเนี่ย ทุกคนคิดว่าไงครับถ้าทุกคนไม่หลบซ้ายนะครับ รถของทุกคนเนี่ย ก็จะโดนเฉี่ยวโดนชนนะครับโดยที่ไอ้หมอเนี่ย อาจจะขี่เลยไปเลยก็ได้นะครับอาจจะหนีไปเลยก็ได้จังหวะนี้เราไม่รู้นะครับว่าเขาจะคิดยังไง ถ้าเราไม่หลบนะครับเราก็จะได้รับความเสียหายหรือถ้าเราหลบนะครับ แล้วมีรถสวนมาด้านข้างหรือมีมอเตอร์ไซค์คิดจะแซงด้านข้างมาแซงซ้ายมา ก็จะชนกับมอเตอร์ไซค์อีก มันมีแต่ผลเสียนะครับท่านผู้ชมมาเดี๋ยวเราไปดูภาพตอนเรา play กันแล้วนะครับว่า มันเฉียดกันขนาดไหนนะครับ จังหวะนี้นะครับแฟนผมเลือกที่จะหักซ้ายหลบไปนะครับเพราะว่ามองแล้วว่าไม่มีมอเตอร์ไซค์มานะครับถ้าเกิดว่าไม่หลบก็ได้เกิดอุบัติเหตุครับท่านผู้ชม เห็นไหมครับจากภาพช้าที่ผมทำสโลว์ให้ดู อุบัติเหตุนะครับมันจะเกิดขึ้นได้เพราะความรีบเร่งนี่แหละครับถามว่าทุกคนรีบไหมทุกคนก็รีบครับทุกคนก็มีหน้าที่มีธุระของตัวเองนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่ามันเกิดเหตุขึ้นมาแล้วเนี่ย การที่คุณบอกว่ารีบไปนะครับแทนที่คุณจะไปถึงอย่างสวัสดิภาพปลอดภัยนะครับกลับกลายเป็นว่าคุณจะต้องเสียเวลาอยู่ตรงนี้อีกนานนะครับไหนจะรอเรียกประกันไหนจะเคลมรถนะครับไหนจะนู่นนี่นั่นนะครับ มันจะทำให้เราเนี่ยเสียเวลามากขึ้นกว่าเดิมอีกเยอะเลยครับ คุณรีบนะครับอาจจะไปทำงานสาย ก็คุณก็ตื่นแต่เช้านิดนึงนะครับถ้าไปสายก็อาจจะโดนหักตังค์เล็กๆน้อยๆนะครับแต่ถ้าเกิดว่ามันเกิดอุบัติเหตุมาแล้วเนี่ย ถ้าแค่รถเสียหายยังแก้ไขได้ครับ แต่ถ้าเกิดว่าคนนะครับเจ็บไปแล้วหรือเสียไปแล้วเนี่ยบอกเลยว่ามันแก้ไขอะไรไม่ได้นะครับ ว่ายงามกระเช้าสวยก็ไม่ได้ช่วยอะไรนะครับแล้วจะมาบอกว่าผมเป็นคนดีลูกฉันเป็นคนดีคำนี้ใช้ไม่ได้นะครับ ก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับการขับขี่รถนะครับไม่ว่าจะเป็นรถยนต์หรือรถมอเตอร์ไซค์นะครับ ก็ ขอให้อยู่ในความปลอดภัยนะครับตั้งสติให้ดีนะครับอย่ารีบร้อนจนเกินไปนะครับ จะแซงก็ขอให้ดูให้ดีนะครับว่ามันปลอดภัยต่อตัวเองแล้วก็คนรอบข้างด้วยนะครับก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้คงจะต้องขอตัวลากันไปก่อนครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้า